สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟัง การสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับน้าใจนะครับ น้าใจเพิ่นก็มีพ่อฮักนะครับกับงวดนี้เพิ่นก็ ให้มาแล้วนะครับ สิให้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่กับนนทยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิป ที่ได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ น่าใจเพิ่นบอกว่าพอ พอที่สนิทกันพอหักพอแพงนะคะ เพิ่นมาขายของนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกเลขสามโตตรงๆสองศูนย์สองเก้าแสนนะคะ ถูกคักถูกแน่ขายควายซื้อตัวหนึ่งนะคะ ขายควายซื้อเลขเลย ลงทุนตัวเดียวเลย สองศูนย์สองถูกตั้งเก้าแสนนะคะ งวดนี้น่าใจเพิ่นก็เลยขอแบ่งปันน้ำว่าเหลือตัวใดที่จะซื้อในงวดนี้นะคะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์นะคะ เด็กน้อยโยนมอเตอร์ไซค์ขึ้นฟ้านะคะ มันเหลือตัวหนึ่งที่บ่ทันได้ออกนะคะ เป็นเลขสองตัวนะคะ เลขสองตัวหางเดียวนะคะ ตัวที่มันบ่ทันได้ออกเพิ่นจะตามจะตามตัวนี้จะซื้อตัวนี้นะคะ ในงวดนี้นะคะงวดที่ผ่านมานี่ถือสามตัวตรงๆสองศูนย์สองนะคะ งวดนี้เหลือสองตัวที่บ้านออกจะตามตัวนี้ตามตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ เรื่องกันกับเจ้าติ เพิ่น เป็นคนหือจักหรือคนสนิทกัน
คนรู้จักกันนี่ล่ะ
เจ้าคือได้เอิ้นเพิ่นพอ
เอ้าอันกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ได้กับผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเพิ่นมาขายของ
อืม
เพิ่นก็เลยว่า
เพิ่นเพิ่นถือตัวใดงวดว่าหั่น
เพิ่นถือกันทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบอกกันได้เด้
เพิ่นเพิ่น เพิ่นถือสามตัวเลยบ่
เออ
เพิ่นได้หลายปานใด
ทะเบียนรถเพิ่นมันว่ามันได้เก้าแสนเลย
เก้าแสน
ป้าดถือเท่าไรพอซื้อเท่าไรพอก็สิถือเก้าแสนเถอะเพิ่นก็บ่ให้ตอบหรอกเพิ่นแต่ว่าเนี่ย อันพ่อฝันว่า เด็กน้อย อันโยนรถพ่อขึ้นเทิงฟ้าซั่นว่า
จ้า
รถมอไซค์ขายของเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
วันนี้ได้ไปเบิ่งทะเบียนเพิ่นมันได้เป็นสองศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์สองแล้วก็สี่แต่ว่าเพิ่นซื้อสองศูนย์สอง เออ
เลขมันเป็นสี่ตัวสองศูนย์สองแล้วก็สี่น้ำไทาย เขาโยนขึ้นทางฟ้า
มัน
เพิ่นถือเก้าแสน
เออ เพิ่นว่าซั่นล่ะเก้าแสน
ป้า ดซื้อจังใดคือได้เก้าแสน
จักแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าเรื่องลูกเลยว่าเอ้า อันบอกได้ไปหยังตอนพ่ออั่น
Welcome to Osage.
นั่น โปรดภายลูกหลานได้เป็นหยังว่าพ่อคิดว่ามันสิมี สองอีกอยู่เด้เพิ่นเลยว่าสิเอาสี่ใส่ดอกเพิ่นเลยว่าจั่งซี้เพราะรถพ่อมันสิเหลืออยู่สองตัวคือสองสี่ตัวท้ายเพิ่นว่าจั่งซี้
จ้า อืม อืมอืมอืมเข้าใจแล้ว
มันเลยมันเลย
เลขมันมีสี่โตว
แม่น
มันสองศูนย์สองแล้วก็สี่อยู่ท้าย เขาโยนขึ้นเทิงฟ้า ป้าดซ้ำบอกให้ซื้อบนเนาะ เพิ่นนำเลยเลขสามตัวตรงๆได้เก้าแสน
อ้อก็สิแม่นตั่วเนาะ ให้พ่อแสน
บัดงวดนี้สิซื้อ สองสี่นี่บ่
จักแหละปฏิทิว่านะตอนใดก็เฮา
เพิ่นว่ามันเหลือซ้ำนี่แมันบ่
เพราะว่าเหลือแต่นี้เหลืออัน เหลืออันมันสิเหลือสองอยู่ดอกนางเพิ่นว่าจั่งซี้เพราะว่า
อืม
มันต้องเป็นสองสี่เพราะว่ามันเหลืออยู่ของพ่อสองสี่นะสองศูนย์สองสี่นะ
อืมสองศูนย์สองสี่อืมเพิ่นบอกในใจตั้งมือใดนี่
บอกกันว่าสองสามมื้อ
เจ้าสิซื้อน้ำเพิ่นบ่
สิบ่ซื้อบ่รถ
เอาคือเต็งเลขรถตรงเลยตรงเลขรถเจ้า
สองสี่
อื
มันขึ้นซื้อเลขลาว
ม อื
มันขึ้นซื้อเลขลาว
ม
สองหกห้ามันออกเท่าใดบัดนี้ ศูนย์หกสอง
อืม
ศูนย์สองหก ศูนย์สองหก
เราเพิ่นบอกในใจเพราะว่าเพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่างสอง
บ่ได้มันมีแต่ว่า
สองสี่นี่
พ่อที่พ่อก็สิซื้อ
ซื้อหางเดียวนี่บ่
สองสี่แล้วเพิ่นว่าส่ำนั้นแหมก็บ่ได้ถามบ่ได้สอยเนาะเขาสิซื้อส่ำนี้ละ
อื ม
ขอเขาถามไงว่าคือบ่บอกลูกหลานแม่พอนี่
อืม
ท่านยายได้เพิ่นได้อาศัยบุญบารมีผู้ใดถือเลขหลายมาจั่งซี้
จ้า
ก็เลยว่ามันก็สิเหลืออยู่ดอกนางก็สิบ่สิบ่คันอันนี้ละพอสิซื้อสองสี่สี่สองนี่นะ
อันได้สอบเพิ่นบ่ว่าเพิ่นถือซุงวดบ่
เพิ่นสอนนี่แต่ว่าเพิ่นว่าถือถืออยู่เรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้ทุกงวดเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าโดนๆก็ถือเทื่อหนึ่งอยู่แต่ว่าคันถือก็ถือหลาย
อืม มันแสดงว่าเป็นคนมือหนักเนาะ ซื้อนี่คันมั่นใจนี่ทุ่มเลยป้าคันมันข่อยเนาะ
อันมาขายของแค่อาชีพเสริมบ่ซื่อ
อืมอาชีพหลักคือ
แล้วมันเป็น
<laughs>
แต่ว่าลูกเต้าเขาเจ้าก็เป็นเป็น
อืมราช
เจ้าเป็นนายหมดแล้วเนาะ
ราชการเพิ่น เพิ่นพ่ออยู่พ่อกินอยู่
แม่นก็มาขายเล่นพอออกกำลังกายผู้เฒ่าพอได้บอกหมู่ซื่อ
ป้าอันเขาโยนรถจังไดจังโยนขึ้นเทิงฟ้า
เขาก็บ่ได้สอบเพิ่นแหล้ว
ซ้ำบอกเลขบนเนาะ คันมันพูดจังหนึงนี่สิซื้อศูนย์สองสี่ได้เนาะ
แต่เราฟังอยู่ก็บ่ได้ก็บ่ได้ฉลาดว่าว่าโยนขึ้นเทิงฟ้าเนาะ เลขบนนี่มีแต่มีแต่ฟังว่าตัวใด บัดนี้เจ้ามาฟังนี่เจ้าจั่งสิว่าโอ้เลขบนโยนนะ
เลขรถเพิ่นมอเตอร์ไซค์มันเป็นสองศูนย์
เด็กน้อยโยนฟ้า
สองศูนย์สองสี่มันบ่เขาโยนขึ้นเทิงฟ้า แสดงว่าเพิ่นตัดตัวหน้าตัดตัวหลังมันเป็นมันสิเป็นเลขสามตัวสิเป็นสองศูนย์สองกับศูนย์สองสี่มันบ่ เพิ่นซื้อจังไดได้ตั้งเก้าแสนป่ะ
เป็นเลขเบิ้ลมันเป็นเลขอันนั้นเนาะ
เลขหาบเลย
คันคันสมมุติว่าคันมันมันซื้อเลขหาบเลขอันเลขหาบบ่คันซื้อสองสองศูนย์ศูนย์สองศูนย์มันก็สิตรงๆเลยจังซี้มันก็สิได้หลาย
อืม
มันเพราะว่ามันเลขสามหาง
เลขสามกลับ คือสองศูนย์สองนี่ก็ซื้อสามกลับเองบัดนี้ตัวท้ายมันที่มันเป็นศูนย์สองสี่นี่มันหกกลับเด้บัดนี้
สามกลับ แม่น แต่บ่ซื้อเลยเราบ่เคยเล่นเนาะนั่นล่ะ
เพิ่นสิมั่นใจบนเนาะเขาโยนขึ้นทั้งฟ้า
โยนลงฟ้าก็สิตีไปซั่นตั่วคันว่าโยนขึ้นเนาะก็สิขึ้นก็สิเป็นตั่ว
มันเป็นเลขบนน่ะเนาะ
เนาะก็สิ
แสดงว่าดวงเพิ่นเนาะดวงเพิ่น
เขาเจ้า จั่งว่าว่า บอกลูกหลานมันเป็นหยังผู้ดวงดีผู้ผู้หมานเนาะ อันที่แรกบอกเรื่องอันค่าเทอมลูกค่าเทอมหลาน
จ้า จ้า
มาเสียค่าเทอมให้หลานอันหลานเรียนปีสุดท้ายอันได้เสียหมื่นหมื่นแปดเพิ่นว่า
จ้า
เออบัดนี้โอ้ยซั่นว่า เฮ็ดจั่งใดอั่นเสียค่าเทอมหลานก็จะมาเสียหลายซั่นน่ะเลยไปได้ขายควาย ขายควายตัวหนึ่งก็เลยต้มใส่เหล็กเบิดเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
จ้า ป๊าด
ขายควายตัวหนึ่งเลยต้มใส่เหล็กเบิดว่าจั่งซี้แหม
มันเลยถือกบัดนี้
เออเลยถูก
โอ้แสดงว่ามันตุ่มใส่มันก็แม่นล่ะเนาะ
เออ ว่าจั่งซั้นล่ะ
คนกล้าลงทุนเนาะ
มันก็บ่สิมันมุกมั่นใจตัวนอนบ่ว่าของฝันแม่นผู้ลง
เอาแล้วงวดนี้เลข
คนเป็น
เลขอันคันมันสามตัวที่เป็นศูนย์สองสี่ได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกแค่สองตัวสองสี่เพิ่นสิบ่ตุ่มใส่ขาเก่าๆแต่เพิ่นมีทุนเหรอ
เพิ่นบอกแค่สอง <laughs>
<laughs> ทุนตั้งเก้าแสนมันพี่น้องอ่ะ
แต่เราบ่เห็นนำเพิ่นเนาะเพิ่นว่า
อืม ใจเติบอยู่ได้เนาะน่าใจสิตุ่มน้ำเพิ่นบ่เนี่ย
โอ้ก็บ่ปานนั้นล่ะ <laughs> สิเล่นพอสิเล่นรุ่นไปซั่นล่ะเออ
<laughs> พอได้รุ่นเนาะว่าเป็นสีสันบันเทิงถือก็ดีเด้อพี่น้องบ่ถือจะเป็นทุกข์นะคะ สรุปว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อสองสี่นะคะ พอคนรู้จักกันก็พอใจนะคะกับแม่ใจนะคะ เพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาถูกตรงๆเลยสองศูนย์สองเก้าแสนนะคะงวดนี้เพิ่นว่าเหลือสองคือเก่า เอาสี่ใส่คือสองสี่
คนรู้จักกัน
เลขทะเบียนรถมันเป็นสองศูนย์สองสี่สองศูนย์สองออกแล้วเหลือสองสี่นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะขอบคุณในใจหลายๆให้โชคให้มาน้ำกันเด้องวดนี้
แบบแบบนี้เนาะ
นะคะนนทิยาจะสรุปเลขหน้าใจนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกหกนะคะ พอคนลืมกันคนสนิทกันนะคะเพิ่นบอกว่า เลขรถเลขรถเพิ่นเขาโยนขึ้นฟ้าเป็นเลขสองศูนย์สองนะคะเพิ่นบอกว่าสองศูนย์สองออกแล้วมันเหลือสองสี่นะคะ ถ้าตัดเลขสามตัวเนี่ยจะเป็นศูนย์สองสี่นะคะ นะคะแต่ว่าเพิ่นเน้นแค่สองตัวคือสองสี่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณาเด้อค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกเก้าแสนนะคะ สามตัวตรงๆคือสองศูนย์สองนะคะ เลขรถเพิ่นจะมีสี่ตัวนะคะเพิ่นตัดหน้าตัดหลังนะคะ นะคะงวดนี้เพิ่นก็จะลงทุนหางเดียวคือสองสี่นะคะ นะคะ
ครับกับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของ พ่อฮักน่าใจ เพิ่นถือ เก้าแสนนะครับ เพื่อให้มาแล้วนะครับ สำหรับในท้ายคลิปนี้ผมก็สิขอยุติขอสิ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อฮักน่าใจ ถือสองศูนย์สองเก้าแสน งวดนี้ก็เหลือสองตัวนะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วงวดสิบหก ตุลาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็ ให้มาศูนย์สองสี่ สองตัวกับสองสี่นะครับ เพิ่นก็ไปซื้อตัวนี้นะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ สิขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับ คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ